มีความพยายามที่ต้องการให้ตำรวจเร่งคลี่คลายการหายตัวไปของบิลลี่หรือพอละจีรักจงเจริญหัวหน้ากลุ่มกะเหรี่ยงที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมหลังจากที่กลุ่มกะเหรี่ยงจะถูกขับไล่ออกจากบริเวณอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะที่ผ่านมาถึงแม้ว่าคดีนี้ดูเหมือนจะยังไม่ได้มีเบาะแสเพิ่มเติมในการเร่งคลี่คลายคดีแต่ก็มีรายงานจากการสอบสวนนะคะว่าเจ้าหน้าที่อาจจะพบข้อมูลพยานหลักฐานชิ้นใหม่ที่อาจจะทำให้คดีนี้มีความคืบหน้าขึ้นมาบ้างค่ะ ติดตามรายงานจากคุณภูมิพัฒน์บุญเลี้ยงค่ะ
นักตุอุดหิบเลยนะ และที่ก็แล้วที่เราลาหิวเนี่ย
หนึ่งปีหกเดือนในเรือนจำราชบุรี จอบิวนาวิวัฒกุลอดีตแพะคดียิงรถนักเรียนโรงเรียนบ้านคาวิทยา บ้านเดิมของจอบิอยู่ที่บางกลอยบนหรือใจแผ่นดิน ซึ่งเป็นบ้านเดิมของบิลลี่เช่นกัน
แล้วก็มาจืด
จอบิมีศักดิ์เป็นน้าชายของมือนอ เมื่อครั้งที่อยู่ในเรือนจำลูกและเมียต้องอยู่อย่างยากลำบาก ไม่ต่างกับครอบครัวบิลลี่ในปัจจุบัน จอบิไม่คิดว่าชะตากรรมของหลานสาวจะซ้ำรอยของเขา แม้ว่าปัจจุบันคดียิงรถนักเรียนศาลอุทธรณ์ได้ยกฟ้องไปแล้วแต่ยังไม่สามารถจับคนผิดมาลงโทษได้
ลูกบิลลี่ก็เหมือน ลูกผมตอนผมติดคุกอยู่ ผมสงสารมาก ที่ตอนตอนที่บิลลี่หายไปก็ไม่มีใครเห็นบิลลี่ รู้แต่ว่าช่วงนั้นถูกจับ ถูกจัดแล้วก็หัวหน้าอุทยานไปรับตัวมา เขาไปรับตัวมาแล้วก็หายตัวไปผมดูในข่าวนะข่าวก็ปฏิเสธตลอด เขาไม่ผิด เขาไม่รู้เรื่อง เขาพูดความจริง แต่ ในใจผมผมไม่เชื่อ
มื้อนอเป็นหนึ่งในพยานที่ได้รับการคุ้มครองตามพระราชบัญญัติคุ้มครองพยานในคดีอาญาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาตรา หก กรณีนายพรจีรักจงเจริญหรือบิลลี่หายตัวไปโดยมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง เนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากการเป็นพยานในคดีนี้ แม้จะมีตำรวจในตำบลป่าเด็งเข้าไปคุ้มครองครอบครัวรักจงเจริญ แต่มื้อนอยังไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยมื้อนอบอกว่าตำรวจไม่สามารถดูแลเธอและครอบครัวได้ตลอดเวลา
แต่ในใจหนูก็คิดว่าหนูก็อยู่ในนี้ ถ้าหนูไปข้างนอกอะไม่รู้สึกกลัวอะไรแต่ถ้าอยู่ในบ้าน แล้วก็ออกบริเวณระหว่างเขาตายายนะ แล้วก็ลงไปในตัวเมืองนะก็ รู้สึกกลัวเหมือนกันนะ ก็ก็อยากให้เขาคุ้มครองต่อค่ะ ถ้าถ้าเขาไม่ เขาไม่อึดอัดใจอะค่ะ
ยี่สิบแปด ตุลาคม ศาลจังหวัดเพชรบุรี มีคำพิพากษายกคำร้องนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน กรณีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวของบิลลี่ ขณะที่การคุ้มครองพยานก็ถือว่ายุติลงหลังการสืบพยานในชั้นศาลเสร็จสิ้น
คือถ้าเกิดว่าศาลยกคำร้องเนี่ยทางฝ่ายผู้ร้องเองถ้าเรายังยังไม่เห็นด้วยกับคำสั่งศาลยังเชื่อว่าบิลลี่ยังอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะตัวผู้ร้องเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์คดีต่อศาลอุทธรณ์ได้ ซึ่งหลังจากนั้น ประมาณเดือนหนึ่งก็ทางฝั่งมือนอก็ยื่นยื่นอุทธรณ์ต่อศาล
ปัจจุบันสภาทนายความได้ประสานกรมคุ้มครองสิทธิ์ให้ขยายเวลาคุ้มครองพยานแล้ว ขณะที่ศาลได้รับเรื่องที่ยื่นอุทธรณ์ไว้พิจารณา และได้มีหนังสือถึงมื้อนอให้ไปฟังคำสั่งศาลอุทธรณ์ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีบอกว่าพบพยานและหลักฐานใหม่ ซึ่งทีมทนายความและผู้ร้องอาจร้องขอต่อศาลเพื่อให้ศาลไต่สวนเพิ่มเติม ภูมิพัฒน์บุญเลี้ยง ไทยพีบีเอส รายงาน